น็อกหนึ่ง
ปืนกำนันยิงโดนสองนัด
น็อกสองโอเค
กูโดนระเบิดตัวเองใส่ ขนาดไหนโอ้โห เออโดนลุม อีกตัวหนึ่งมาแล้ว
ก็จะแตกก็จะแตก ก็แตกก็แตกก็แตกเจ็บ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 มาก
สู้เขาเพื่อนสู้เขา ถ้าสู้ไม่ได้เข้าสังเวียนไปเลยเพื่อน
เออ เกาะม่วงเลยว่ะ เกาะม่วงแตก
นี่มันก่อม่วง
น็อกหนึ่ง เกาะมันจะแตกเกาะมันแตก
ก็แตก
น็อกน็อกน็อก เก็บเกาะ turn เกาะดี turn เกาะ turn เกาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แป๊บแป๊บ
คอร์ตี้ด้วย จบตี้หนึ่ง
เจ็บจะน็อกแล้วจะน็อกแล้ว
เออเออเจ็บแล้วตัวหนึ่ง
เน็ตเน็ตเน็ต
เจ็บเจ็บ เกาะก็จะแตกตัง น็อกหนึ่ง
แม่งออฟเทน
จบ
เล่นเล่นแล้วแดกน้ำหกอย่างเงี้ย
ไม่มีเกาะเลยว่ะหาเกาะแป๊บนึง
เกาะขาวจะแตก เกาะแตก
เออยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมออกมาก่อนได้ไหม
ยังไม่พร้อมแต่กูติดตัวมาเลยเนี่ย
มามาแล้วมาแล้ว
เจ็บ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  น็อก ก็แตกตัวหนึ่ง
โอ้โหวสันวสัน
อ่ะ
น็อกหนึ่ง ก็แตกก็แตก เจ็บ เจ็บมาก
โดดลงมา
เออ โดนเผาโดนโดนโดนเยอะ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 โดนเยอะ
หาจอ
ก็แตกก็แตก
จอ
ไอ้ตังเกาะ
ก็จะแตกซ้ายมือ
เกาะม่วงเกาะม่วงจะแตก โอ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้วเดฟ
เอ้ย
แตกแล้วเอ้ยมัน turn ก่ออีกแล้ว
เกาะกูไม่มีอ่ะ
เฮีย turn เกาะโคตรไวอะ turn เกาะไวมาก เจ็บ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  อะไรอะมีมีคนเหรอ
กูโดนกูโดนมาหน่อย
เอาเอาเอา
มาช่วยแล้ว
น็อกหนึ่ง มาหน่อยมาหน่อยตรงนี้มี ก็แตกก็แตกน็อกหนึ่ง
ข้างบนเกาะฟ้าข้างบนเกาะฟ้า
ก็แตกก็แตกเออ
เกาะฟ้าแตกเกาะฟ้าน้อง
ซ้ำซ้ำ
โลบ้าโลบ้า
กำลังไปกำลังไป
จบ
บินมาแล้วบินมาแล้ว ก็แตกตัวหนึ่งก็แตกตัวหนึ่ง น็อกหนึ่ง
ตัวหนึ่งจะล้มอีกตัวหนึ่งจะล้มอีกตัวหนึ่งจะล้มตรงนั้นจะล้มแล้ว ตรงนั้นจะล้มแล้ว แดงแม่งยิงยากจังวะ ตังทุบได้ป่ะตัง
ก็แตกก็แตก ก็แตกก็แตกแล้ว ชุบได้ปะ โอ้ย
ชาร์จเสร็จ
เออ
เอา
ก็แตกตัวหนึ่ง
อันติแล้วอันติแล้ว
น็อกหนึ่งเอ้ยเออน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ก็แตกตัวหนึ่ง ออกซ้ายไปแล้ว ไล่เลยได้ไหมเนี่ย เอออ้อมอ้อมคนละฝั่งก็ได้อ้อมคนละฝั่ง ค่อยๆเล่นตัง
เฮ้ยมามา
กูกูกูกลับไปกูกลับไปกูกลับไป
ไม่มีเลือดไม่มีเลือด
กูอยู่ฝั่งนี้กูอยู่ฝั่งนี้
ไหนว่าตังไหนวะ
เจ็บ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  น็อกหนึ่ง
จบ
มันโดนอีกตีหนึ่งมันโดนอีกตีหนึ่ง กูยิงอยู่กูยิงอยู่
มันหลบวงเหมือนกันตังออกมายัง อุ้ยตังออกไปนานแล้วนี่หว่า
น็อกหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ก็แตก ก็แตกน็อกอีกหนึ่ง เจ็บอยู่นะ น็อกหนึ่ง
อ้าว
เข้าอีกฝั่งสิวะฟิล
เข้ามาแล้วเข้ามา เกาะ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 ฟ้า เกาะฟ้าแตกเกาะฟ้าแตกเกาะฟ้าแตก
น็อกสอง
ออกเนตออกไปอีกฝั่งแล้วออกไปอีกฝั่งแล้ว
อืม
ออกเทนไม่รู้ชาร์จเกาะยัง เกาะฟ้ามันแตกแล้วอะแต่ไม่รู้ชาร์จยัง มันอยู่ในบ้านกัน
เกาะฟ้าเกาะขาว
โดนระเบิดโดนระเบิด
จะน็อกตัวหนึ่งจะน็อกตัวหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บตัวนั้นเจ็บ เกาะแตก เข้าเนื้อ
ตายเลย
เกาะแตกตัวหนึ่ง
น็อกเลยน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อก เกาะแตกตัวหนึ่งเจ็บมาก กูเจอที่จุบ เกาะแตก
กูยิงไล่ตรงนี้มันมามันมาตี
เกาะแตกตัวหนึ่ง
ตีมาตีมาตีมานะ
น็อกหนึ่ง ก่อนก่อนจะแตกก่อนจะแตกตัวเคเบิลก่อนแตก
กูลากเคเบิลกูลากเคเบิล
โอ้ยสัตว์ ก่อแตกก็ไม่บอก น็อกน็อกน็อกเหลือตัวเดียว มาเต็มเลยโน้ต
เฮ้ยเฮ้ย
เต็มเลยเยอะจัด จะน็อกแล้วไม่น็อก เออน็อกหนึ่ง กระสุนกูหมดกระสุนกูหมด
ใครมันไอ้ตาสี่
นี่จบตีหนึ่งแต่กระสุนกูเกลี้ยงเลย
เออประตูออกแล้วเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
เจมส์เจมส์มาแล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เทเลมีปืนอะไร
มันชุบว่ะ จบจบจบ
เข้าบ้านหน่อย
จะน็อกจะน็อก น็อกหนึ่งตัวสวย ช่วยตังไปช่วยตัง
แป๊บนึงมึงดูเลือดกูก่อน
โอเค เขาเลือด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 โน้ตเจ็บเจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมากโน้ต เออ ก่อนจะแตกก่อนจะแตกตัง
เฮ้ยเฮ้ยมึงเหินมาจากไหนเนี่ย
ยิงไม่ออก
เอ้ย เอาเข้าไป
ก่อนแตกก่อนแตก
เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วู้ เจ็บจัด อ่าจะไปไหนเหรอเจ้าอ่ะ
เป็นงานนะ
<laughs> จะไปไหน เจ้าจะไปไหน กอบม่วงกอบม่วงม่วงเจ็บเจ็บเจ็บ อืม
ก็แตกเยอะก็แตกเยอะก็แตกเยอะ
โดนเผาโดนเผาโดนเผา สวยสวย
เกมใช้สีอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสีฟ้า จบจบมาแล้วตีนมาแล้ว
มึงรู้ป่ะเนี่ยว่าฝน
รู้รู้กูรู้แป๊บนึง <laughs> มึงจะชวนกูคุยสิ
มีคนขับรถมา มีคนขับรถมา
ไอ้
อันตีมาเลย
โอ้ย หมุนติ้วเลยเจ็บเจ็บเจ็บ ตังเออ ตังหนึ่ง น็อกซ่า
ทำไมเปิดเนี่ย
เจ็บเจ็บ ก็แตก
ยิงขึ้นหน่อย
จบตัวตีหนึ่ง เอ้าอยู่ไหนวะ ไม่กี่ตัวเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เจ็บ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 
โอ้โห เฮ้ยกี่ตัววะ
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ย
จบจบจบมีอีกมีอีกมีอีก กระสุนหมด
เทินเทิน
ช่วยดิช่วยดิก่อนจะแตกแล้ว ก็แตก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  อ่าตกแมปไปเรียบร้อย
บ๊ายบาย
<laughs> จี้ว่ะ จี้เลย